สวัสดีรอบดึกค่ะพี่น้องทุกคนเด้อค่ะ วันนี้ป้าต้องขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าป้ากลับมาจากจำศีลแล้วนะคะพี่น้อง ใส่ชุดเหย้าหนาวค่ะ เพราะว่ากลับมาแล้วบ่สบายค่ะพี่น้อง ปวดหัวนะคะ เพราะว่าอะไรอ่ะ มันแบบว่าเรากินกาแฟเยอะนะคะ ปกติก็บ่กินกาแฟปานนั้นนะคะ กาแฟบ่แม่นกาแฟลดน้ำหนักเลยเด้ กาแฟเนสเปรสโซ่คือกาแฟอย่างดีนะคะ โอ้ย แรงมาก กินวันละสองแก้วสามแก้ว เพราะอะไร มันเลยเป็นอาการที่บีบนะคะ เพราะว่ากินกาแฟเยอะไม่ค่อยดี เพราะว่าเราตื่นแต่ตี 4 เนาะพี่น้องเนาะ สวดมนต์เฮ็ดหยังซี้นะ ปฏิบัติธรรมเนาะค่ะ ป้าก็เลยคิดว่าป้าสิไลฟ์สดมื้อนี้นะคะพี่น้องนะคะ ช่วงบ่ายเพราะลุงใหม่ไปเฮ็ดงานเร็ว แต่เบิ่งอาการเจ้าของแล้ว โอ้โห แบบมันยังสะลึมสะลืออยู่ค่ะพี่น้องนะคะ ยังเมื่อยอยู่ เพราะว่ายังปวดหลังค่ะ เพราะว่านวดเมื่อวานนี่ชั่วโมงหนึ่งนะคะพี่น้อง โอ้ น้องเขานวดแบบว่าลงเส้นลงอะไรแบบว่าดีมากเลย ทำให้ป้าแบบประทับใจกระปรี้กระเปร่ามาก แต่ว่ามันยังอักเสบอยู่นะคะพี่น้อง ป้าก็เลย อ่ะ ถ้าเกิดมันยังปวดหลังอยู่นั่งไปก็ทรมาน แค่นี้ก็ อ่ะ อย่างนี้ก็เลยทำความสะอาดบ้านเพิ่งเสร็จ อาบน้ำแล้วก็ลงมานี่เลยค่ะ ก็นั่งเย็บกระเป๋าให้แม่ชีนะคะ สี่ผืน สี่ชิ้นนะคะ ก็หาผ้าเศษนะ เสียสละผ้าสไบเจ้าของแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เย็บนี่แหละค่ะ ป้านะ เป็นคนที่ห่วงผู้อื่นค่ะ ห่วงผู้อื่นหลายๆนะคะ ห่วงดูแลคนอื่นเขานะคะพี่น้อง เมื่อวานก็นะคะ ไปทำบุญ พอจากนั้นแล้วก็สึกมาก็นั่งคุยนะคะ รับหลวงพ่อจนว่า 6 โมงแลงนะคะ ถึงบ้านก็เกือบทุ่มหนึ่งนะพี่น้อง กินข้าวหยังเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อยอีหลีนะคะ เมื่อวานเมื่อยหน้านี่ โอ้ย โทรมเลยพี่น้อง นอนบ่อิ่ม ก็เลยมื้อนี้ก็นอนได้อิ่มเต็มที่เนี่ยค่ะพี่น้องนะคะ มันก็เลยสดชื่นมานิดนึงนะคะพี่น้อง มันก็เลยอิ่มบุญค่ะนะคะ มันก็มีการปวดหัวแพ้ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนค่ะพี่น้องนะคะ วันที่นั่นไปก็ฝนตกแล้วก็หนาวค่ะ ยามเช้าๆหนาวเนาะ เฮาตื่นตี 4 หนาวหนาวก็บ่ได้เอาผ้าพันคอไปก็ผ้าสไบมันก็นี่ด้วยค่ะพี่น้อง พอเช้ามาจั่งไปเอาผ้าพันคออยู่ในรถมาพันคอ เลยมีอาการเจ็บคอระคายเคืองนิดนึงนะคะพี่น้อง แพ้อากาศ ป้าก็เลยบ่ได้ไลฟ์สด อุ้ย กัดริมฝีปากเจ้าของ เลือดไหลเลยพี่น้อง ประจำเลยนะ นะคะพี่น้อง ป้าก็เลยว่า มาทักทายกันนิดนึงนะคะพี่น้อง ไม่ว่าในจุดนี้ป้าก็มาเบิ่งข่าวนะ ป้าก็สิได้นะเฮ็ดการบ้านนะคะพี่น้องนะคะ เฮาก็สิได้เฮ็ดการบ้านทักทายกัน เพราะว่าเอฟซีก็ว่า ยายส้มหายไปไสน้อ สองสามมื้อนะคะ กูบ่ทันตายง่ายหรอกเด้อ ผู้ใดสิแซงกูก็ได้นะคะพี่น้อง กูยังอยู่ดีมีแฮงอยู่นะคะพี่น้อง ก็ไปบวชนะคะพี่น้อง จำศีลนะคะ สาก็จะจำศีลทุกเดือนค่ะ ต่อไปนี้นะคะ เพราะว่าจนกว่าถึงหน้าหนาวแล้วปีหน้าก็เลือดไหลพี่น้องเอ้ย หวานจ๋อยเลย กัดริมฝีปากเจ้าของ นะคะพี่น้อง ลิ้นหวานเลยยังว่า <laughs> กินเลือดเจ้าของปะเนี่ย จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง มันคล้ายๆว่าบางทีเรากินข้าวนะคะ อันฟันเราเสียวฟันอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาเคี้ยวหน้าปะเนี่ย หยำอยู่ข้างหน้าบางทีก็เผลอกัดเจ้าของเลยบัดนี้ กัดลิ้นกัดฝีปากเจ้าของนะพี่น้องนะคะ โอ้ย แต่เป็นคักหลาย เฒ่าแล้วจั่งซี้ล่ะค่ะ นะ แข้วเคิวก็เริ่มบ่ดีแล้วนะ ไปทำมาจากเมืองไทยมา มันก็ยังเสียวฟันเท่าทุกวันนี้ยังไม่หายเลยนะคะ หาทำก็แพงอย่างดีนะคะพี่น้อง โอ้ จั่งซี้ล่ะค่ะ เอาถ้าหมอบ่มีฝีมือบ่ดีก็เฮ็ดไปก็เท่านั้นล่ะค่ะพี่น้อง อ่ะ เฮามาเข้าเรื่องนะคะพี่น้อง มาเข้าเรื่องนะคะ ในช่วงนี้ โอ้ย ป้าบ่ได้ใส่แว่นตาเด้อค่ะพี่น้องนะคะ มองเห็นชัดอยู่หรอกนะคะเนาะ ตอนนี้ช่วงนี้ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยลุงใหม่ก็สิมาแล้วนะคะ เพราะว่า อู้ย ตะเว็นตกดินพี่น้องนะคะ ดูดิ แดงๆ กำลังนั่นเลยค่ะพี่น้องนะคะ ตะวันตกดินนะคะ เห็นบ่ หลังบ้านป้าก็มาคิดฮอดสวนค่ะ มาเบิ่งสวนผักเผือกก็ อู้ เต็มเลย ก็มาเก็บของเก็บหยังสารพัดนะคะพี่น้อง คือคิดถึงสวนนะคะพี่น้อง คิดถึงน้องไก่ไป 3-4 มื้อนะคะพี่น้อง ป้าก็เลยเอามานั่งคุยกับกะว่า มื้ออื่นเฮาก็สิได้ไลฟ์สด เพราะว่าป้าก็เฮ็ดการบ้านเอาไว้เนาะค่ะเนาะ บัดนี้ป้าก็นั่งคุยกันนะคะ หลายๆ อย่าง บัดนี้ก็เลยนั่งคิดว่า มานั่งเฮ็ดการบ้านมานี่ มันเป็นจั่งใดว่า มันหลายมื้อแล้วเนาะ เฮาบ่ได้เบิ่ง ก็ทำการบ้านซะดีกว่านะคะ ป้าก็มาเบิ่งกระแสนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับจำเลยนะคะพี่น้อง เรื่องในการที่โดนตรวจสอบ แม่นบ่คะพี่น้อง ในเรื่องการตรวจสอบเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นจั่งใดนะคะ ป้าก็คิดว่า ดีนะ ในเรื่องที่นะคะ ป้าบุหลันเนี่ยนะคะพี่น้อง ก็เป็นคนไปตรวจสอบ แม่นบ่คะพี่น้องนะคะ เขาแจ้งไป แต่พูดถึงนะ พอเขาไปตรวจสอบอย่างนั้นแล้วเนี่ย มันจะไปกลัวอะไรล่ะคะนะคะ ในเมื่อเขาไปตรวจสอบตัวคุณนะคะ ถูกต้องนะคะ บ่ได้โกงวัด บ่ได้โกงหยัง ก็สิไปย้านอิหยัง แม่นบ่คะพี่น้อง เขาตรวจสอบก็ไปนะคะพี่น้อง ก็ยังมีการมาไปถามว่า มีรายชื่อคนที่ว่ามาตรวจสอบผมบ่ครับ เป็นคนที่มาแจ้งมาจั่งซั้นซี้ มันเป็นอะไรความลับของข้าราชการ บุคคลนะคะ อันพลเมืองดีเขาสามารถที่จะแจ้งไปตรวจสอบได้ บ่สมควรสิไปถามดอกค่ะนะคะ เพราะถามหยังแล้วแม่นบ่ ถ้าเกิดหน่วยงานนะคะ ถ้าหน่วยงานบ่จอยกัน ถ้าบ่นะกินเส้นกันเนี่ยนะคะ บางทีมันอาจจะตกลงปลงใจกันอีหยังหลังไมค์เนี่ยก็อีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะ ถ้าเกิดมันเฮ็ดแบบว่าข้าราชการนี่ คนไปตรวจสอบนะคะ เขาก็บอกตรงว่า มันเป็นหน้าที่ของเขาเด้อ เขาต้องมาตรวจสอบ เพราะมีคนแจ้งมานะคะ แล้วจำเลยก็สิบังคับว่า บอกได้บ่นะคะ ว่าผู้ใดเป็นคนแจ้งจั่งซั้นซี้ มันบอกบ่ได้ค่ะ คุณสิอยากรู้อิหยัง คุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณมีกรณีอิหยัง แม่นบ่ คุณก็ไปสืบเอาเองตั๊ว เพราะว่ามันเป็นความลับของข้าราชการ ถ้าเกิดราชการออกมาเว้านะคะพี่น้อง เขาก็มีความผิดเด้บัดนี้ แล้วก็ถ้าเกิดไปบอกเขาว่า เอา ป้ายานเป็นคนบอกนะ เขาก็ จำเลยมันก็สิไปฟ้องตั๊วบัดนี้ แม่นบ่คะพี่น้อง ฟ้องมาปั๊บ ทีนี้ข้าราชการก็สิโดนเด้บัดนี้ อันเนี้ย สมมุติว่าถ้าเขาได้บอกเด้อ ป้ามาวิเคราะห์ให้ฟัง ถ้าเกิดมันไปบอกว่า คนอยู่ต่างประเทศเด้อนะคะ เขาเอิ้นป้าปอบ ป้าปอบ แม่นบ่คะพี่น้อง เป็นคนมารายงานจั่งซั้นจั่งซี้นะ เขาก็สิได้แจ้งเด้บัดนี้ จำเลยก็เป็นเข้าที่ของจำเลยเด้บัดนี้ จำเลยก็สิว่า นี่นะ ผมมีคดี ผมมีปัญหาอยู่กับเขาอยู่เนี่ย มันน่ะกลั่นแกล้งผมมาตลอดจั่งซั้นซี้ เห็นบ่ จำเลยก็อ้าง เห็นบ่คะพี่น้อง อันนี้มันเป็นสิ่งที่นะคะ จำเลยคือแบบว่าดิ้นมากนะพี่น้องนะคะ มันก็คืออย่างว่าคนเราอ่ะ มันหลบไม่พ้นหรอกค่ะนะคะ ในเมื่อความจริงคือความจริง คนก็สู้ด้วยหลักฐาน แม่นบ่คะ แม่นว่าไผสิมาฟ้องป้าคือกันนะคะ มึงจะมาฟ้องกู มึงใส่ความผิดกู มึงก็สู้กันในชั้นศาลเท่านั้นล่ะนะคะ มึงมีหลักฐานมา มึงงัดออกมา กูก็มีหลักฐานคือของกูนะคะ เฮาก็บ่ต้องมาอันนี้หรอกนะคะ ในเมื่อไผสิแจ้งบ่แจ้งนะคะ แค่ว่าบอก มึงฮู้คนที่แจ้งบ่ล่ะ เฮาก็รู้แล้วเงียบนะคะ เฮาก็ไปฟ้อง เฮาก็ตรวจสอบตั๊ว คันเฮาบ่ผิดจริงแม่นบ่คะพี่น้อง คันเฮาผิดเฮาก็สิไปย้านเฮ็ดหยังนะคะ พี่น้อง ในเรื่องนี้นะ มันก็เลยเป็นการที่หน่วยงานเขามาเนี่ย เขาได้การมอบหมายมานะคะ มอบหมายมา เขามาตรวจสอบมาหยังซี้น่ะ มันก็ของธรรมดา จะไปว่าเขาบ่ได้แม่นบ่คะพี่น้องนะคะ ว่าหน่วยงานบอกว่าเงินหายไปไส เงินทอนวัดแม่นบ่พี่น้อง เงินทอนวัดหายไปไหนนะคะ เงินจำนวนเท่านั้นเท่านี้ แต่มาตรวจสอบนะ คนมาบอกว่าเนี่ยเงินทอนไม่หายนะ เงินทอน เงินอะไรก็มีครบ มีอะไรนะ ถูกต้องนะคะ ไม่มีอะไร ถ้าเกิดไม่มีอะไรเนี่ยนะคะ แล้วมันจะข่าวรั่วไหลมาได้ยังไง ใช่ไหมคะ อันนี้เราก็ยังคิดอยู่เลยว่า มันต้องมีสาย มันต้องมีคนในนะคะ คนที่เขาขายข่าวเนี่ยนะคะ เพราะว่าอะไรมันเอาออกมานะคะ ก็ให้มาเป็นกระแสนะคะ อันนี้มันก็เลยเป็นการที่เอาออกมาเล่นกันนะคะพี่น้อง ในเรื่องนี้บักแป้งก็โดน บัดนี้บักแป้งก็ ไหนบอกเอาบักแป้งก็ขึ้นศาล เอานั่นอันนี้มาไปนั่นนี่นะ พี่น้องฟ้องกันตุลตุดเลยเดี๋ยวนี้ ไม่น่าเชื่อว่านะคะ คดี 4 ก เนี่ย คดีน้องผลไม้นี่นะคะ มันอาถรรพ์จริงๆ คนไหนคิดไม่ดี คนไม่ซื่อ คนนั้นก็จะได้รับกรรม แม่นบ่คะพี่น้องนะคะ ถ้าคนไหนดีนะคะ ถือศีลนะคะ คนที่ไม่พูดปด ไม่โกหกอ่ะ อาจจะรอด แม่นบ่คะพี่น้อง ถ้าคนแต่ว่า มีแต่ว่า มือถือสากปากถือศีล กูนี่เป็นทำบุญ กูทำบุญมาตลอด แม่นบ่คะพี่น้อง แต่การกระทำนะคะ มันบ่งบอกว่าพวกนี้นะคะ หากินนะคะ ในการที่ขอบริจาคนะ เอาทุนคนอื่นนะคะ ทำบุญ เอาทุนคนอื่น เพื่อเป็นการสร้างภาพ เป็นการที่สร้างกระแสให้เจ้าของ เพื่อยอดวิว เพื่อเจ้าของอยู่ มันก็เป็นซี้แหละค่ะพี่น้องนะคะ น้องเนี่ยเขาก็อาจจะแบบคิดว่า ทำไมเนาะ แค่คดีน้องเสียชีวิตคนเดียวเนี่ย ทำไมเรื่องราวมันถึงใหญ่หลวงขนาดนี้นะคะ เพราะมีคนมันจ้องอยู่แล้วจะหากินกับนะคะ คดีนี้นะคะ ฟ้องตบทรัพย์มั่ง คนนั้นกรรโชกทรัพย์คนนั้น เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คือหลายๆอย่างนะคะ อันนี้เราก็คิดว่าเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่อาถรรพ์ เพราะว่าน้องอะ วิญญาณน้องเขาก็ไม่สงบนะคะ ในเมื่อเป็นแบบนี้มีคนก็มาใส่ร้ายพ่อแม่เขา เขาก็เลยแบบว่าปกป้องพ่อแม่เขา วิญญาณน้องก็คงจะ ดูแล้วก็รักษานะคะ นะคะไอ้อะไรอะความเป็นจริงหรือรักษาชีวิตพ่อแม่เขานะคะเขาต้องปกป้องสิ่งที่ถูกต้องเขาก็คงจะคิดว่าน้องว่าคนไหนที่มาก้าวร้ายพ่อกับแม่กูคนนั้นก็จะมีอันเป็นไปเขาก็คงคิดอย่างนี้แหละ เพราะน้องเขาไม่สงบนะคะน้องเขาก็เป็นห่วงพ่อกับแม่นะคะเขาก็ถึงบอกไงเราก็คิดว่าอันนี้เรามาวิเคราะห์นะคะทำไมสังเกตว่าคนไหนมายุ่งเกี่ยวกับคดีนี้จะมีนะคะไม่ตายก็ป่วยไม่ป่วยก็ต้องเห็นไหมติดคดีกันหมดนะคะอันนี้แหละมันเป็นสิ่งที่นะคะพวกนี้มันคิดนะคะปากพูดอย่างหนึ่งใจอย่างหนึ่งมันเป็นคนที่ไม่ตรงพูดไม่ตรงกับความจริงในตัวเองพูดนะคะพี่น้องอันนี้ป้าเลยคิดว่าพวกกระแสนะคะโซเชียลพวกนี้นะคะมันหากินแบบว่าเป็นอาชีพนะคะพี่น้องเพื่อกระแสนี้มันจะไม่ ให้เงียบลงมันมีโอกาสนี้โอกาสเดียวเหลือไม่กี่ เดือนนะคะมันจะจบลงคดีเนี้ยแม้คดีจบมันก็ไม่จบอยู่ดีมันก็ต้องมาฟาดกันเอ้ยใครผิดใครถูกมันก็ต้องออกมานั่งแฉกันเชื่อไหมว่ามันจะหาแดกนะคะในคดีนี้ไปอีกนานนะคะถ้าคดีนี้จบนะป้าก็จะไม่มาคุยพูดเรื่องคดีนี้นะคะป้าจะจบเรื่องไปเลยเราก็จะทำคอนเทนต์นะฟาดตามกระแสข่าวหรืออย่างอื่นไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องนะคะถ้ามันไม่ฉุกเฉินจริงๆอ่ะนะคะถ้ามันไม่แบบว่าดราม่าจริงๆอ่ะกูก็จะเอามาฟาดนะคะพี่น้องเราก็จะดูว่าเป็นยังไงในการที่คดีนะคะจบไปแล้วเนี่ยตัดสินไปแล้วใครผิดใครถูกนั้นอ่ะนะคะคนที่รอซ้ำเติมก็มีเยอะนะคะคนก็ลงกฐินก็เยอะนะคะพี่น้องอันนี้ก็รับซองผ้าป่าซองขาวกันไปทีนี้นะคะไม่รู้ช่องไหนจะช่องไหนตอนนี้ก็โอ้ด่ากันวุ่นไปวุ่นมานะคะป้าก็โอ้นะปงค่ะพี่น้องปงจริงๆไม่คิดว่าเราจะมาอ่านข่าวในคดีนี้นะคะคนที่เป็นวิชาชีพคนที่มันอยากจะได้เงินคือมันจนไงฮะมันไม่มีอันจะแดกนะคะมันก็เลยเป็นการที่มาโยนความผิดให้คนคนนี้หาฟ้องคนคนนี้ฟ้องไปฟ้องมาผลสุดท้ายนะตัวเองก็ไม่รอดนะคะก็เป็นจำเลยนะว่าคนอื่นเป็นจำเลยผลสุดท้ายตัวเองเป็นจำเลยเห็นไหมคะไปฟ้องคนนั้นคนนี้วันนี้ก็นะคะตั้งแต่ไปจำศีลก็ไม่ได้ดูคลิปใครนะคะก็สี่วันนะคะ 3-4 วันก็ไม่ได้ดูคลิปไม่ได้ดูอะไรนะคะเขาส่งมาให้ยังไม่ได้ดูเลยก็เพิ่งมานั่งดูของคลิปเจ๊หยาด เขาส่งมาให้ดูนะคะอันนี้ก็ยังว่าแหละค่ะเพราะว่าเจ๊หยาดนี่เขาก็หนักอยู่แล้วนะอ่วมอยู่แล้วว่าอ่วมด้วยไทยแต่เขาเก่งนะคะก็สำหรับเจ๊หยาดนะคะวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีป้าก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะว่าที่สำหรับป้ามาอยู่ก็จัดงานวันเกิดให้เลขาให้ป้าส้มนะคะก็ขอบคุณเจ๊หยาดและทีมงานบ้านฮักป้าส้มนะคะพี่ใบตองด้วยนะคะแล้วก็น้องมดหรือใครอีกหลายๆคนนะคะที่ป้าไม่ได้เอ่ยชื่อที่พากันนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะอันนี้ก็และครอบครัวของพี่ตองนะคะพี่น้องดูสิคนเรานะคะคนที่เราไม่รู้จักมีแต่ไปใส่ร้ายเขาว่าพี่ตองเป็นคนจนไม่มีจะกินอย่างงู้นอย่างนี้ผลสุดท้ายไปดูสิคะพอเจ๊หยาดเขานะคะมีพลังมีกระแสนะคะเพราะว่านะคะในจุดนี้คือลืมตาอ้าปากได้แกก็ ยิ้มสวยสู้ตลอดนะคะ แกก็ออกไปไลฟ์สดนะคะว่าเออเป็นอย่างนี้งี้นะ เห็นไหมคะ บ้านเจ๊ตองมาคฤหาสน์หลังใหญ่ ไอ้กับไอ้ที่ลูกหมาที่ออกมานั่งเห่าคนนั้นคนนี้นะคะ หลาย ๆ ตัว เห็นไหมคะ ไอ้สิ่งที่ตัวเองเนี่ยมีแต่พูดโกหกจกตา FC ไปตลอด แต่ไม่มีหลักฐาน เพราะอะไรคนรวยอ่ะเขาก็ไม่อยากจะมีโชว์หลักฐานโชว์อะไรใช่ไหมคะเนี่ยคือเป็นเคล็ดลับของเจ๊หยาดฆ่ามันทางอ้อม คนไปหมิ่นประมาทไปว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้สุดท้ายเขาก็ฟ้องกลับ นี่คือเป็นการที่ไม่รู้จักหยุดหย่อนนะคะ พวกนี้มันก็เลยเป็นการว่าอุ้ยกูเนี่ยแม่งกลัวเสียศักดิ์ศรีในทั้งที่ตัวเองไม่มีจะแดกนะก็ยังไปนั่งด่าเขากัดเขาอยู่ทุกวันเจ๊หยาดก็อ่ะฟ้องมาอ่ะมึงด่ากูก็ฟ้องหมิ่นหมิ่นหมิ่นแกจะไม่หยุดหรอกค่ะแกไม่หยุดถ้าคนไหนแกจะเอาถึงที่สุดนะคะ มันน่าจะรู้จักปลงนะ ถ้ามันหยุดเนี่ยขนาดคดีเก่ายังไม่จบนะคะ ยังจะมีคดีใหม่ที่ฟ้องอีก คิดดูที่ว่ามันจะจบไหมคะ คนที่ฟ้องกันไปฟ้องกันมาไม่มีจบนะในการที่จะหลอกลวงสุดท้ายตัวเองนะคะ FC หนีหมดนะคะ ไม่เหลือสักคนอยู่มาที่โอ้โหแม่ง กูไปนั่งดูโอ้ตายแล้วน่าสงสารจัง ไม่มีคนดูดูหลัก50 20โอ้น่าสงสารจังอะ่ะเพราะตัวเองทำตัวเองนะคะพี่น้องปากดีปากหมาปากสะทุนมันก็เลยเป็นการแบบนี้แหละค่ะนะคะ ไปตะเวนทำคอนเทนต์ทำบุญนั่นทำบุญนี่แต่ว่าเป็นการที่สร้างภาพนะคะพี่น้องการสร้างภาพจิตใจอ่ะมันไม่สงบนะ นี่แหละมันเป็นกรรมนะคะคนที่ มีแต่ไปว่าคนอื่นเขาดูถูกคนอื่นเขาแต่ไม่ดูตัวเอง สุดท้ายคนที่ไปดูถูกเขาเขาร่ำรวยญาติสีพี่น้องเขาก็มีตระกูลเขาก็ดีนะคะเขาไม่จำเป็นต้องโชว์สุดท้ายเขาก็ต้องมาฟ้องเราเห็นไหมคะ เราต้องมาฟ้องอีก อันนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่ทำไมเข้าใจเจ๊หยาดในจุดนี้นะคะ ในเมื่อเจ๊หยาด แกก็นะคะเปิดเผยแกออกมาพูดให้ฟังเนี่ยแกก็ขอบคุณมาหลังไมค์ตลอดนะคะแกขอบคุณนะที่ป้าส้มนะให้ความรักและความเมตตานะทำบุญทำอะไรช่วยๆกันก็ทีมงานเลขาของป้าส้มนะคะก็ถึงบอกว่านี่แหละค่ะเพราะว่าอะไรในจุดนี้เราก็ ในเรื่องคดี แกมีเรื่องกับใครแกฟ้องไปก็ฟ้องไปป้าจะไม่ยุ่งนะคะป้าก็ปล่อยให้แกไปทำหน้าที่ของแกไปนะคะ เพราะว่าคนเราต้องเจอด้วยตัวเองนะคะ มันก็ต้องฟาดกันไปฟาดกันมานะคะ แกก็จัดไปเพราะแกเก่งอยู่แล้วนะคะ ก็ให้กำลังใจเจ๊หยาดสำหรับในการที่จัดงานวันเกิดนะคะให้กับ เลขาป้าส้มนะคะ ป้าก็ขอบคุณมากๆสำหรับในการที่มีน้ำใจนะคะทำแทนป้านะคะ ป้าก็ว่าจะไลฟ์สดวันนี้ป้าเหนื่อยป้าไม่สบาย ป้าก็เลยรู้สึกโอ้มันเจ็บคอนะคะพี่น้องเพราะว่าเราสวดมนต์ทุกวันนะป้าเป็นคนเสียงดังด้วยมันใช้เสียงนะคะพี่น้องบางทีนะท่องก็ยังแทบจะไม่ออกพอท่องมาปั๊บลืมนะคะพี่น้องมันอย่างเงี้ยเป็นคำสวดมนต์มันก็นะคะมันก็ยากนะคะพี่น้องยิ่งไม่ได้เคยสวดมนต์ คาถาอะไรชินบัญชรเนี่ยนะยากๆเราไม่เคยได้ท่องเลยอย่างเงี้ยนะวันนี้ก็ไม่คิดว่าหลวงพ่อ จะมาสวดใช่ไหมแล้วก็ไอ้สวดคำที่ว่า สมัยก่อนสมัยเป็นนักเรียนน่ะนะคะท่องจำจนจำขึ้นได้ละ เป็นคำอวยพรอะไรที่ว่าไอ้ เขาเรียกว่าองค์ใดพระสัมพุทธนะป้าไม่ต้องดูหนังสือก็ได้ป้าก็จำได้พอสุดท้ายป้าก็ขึ้นต้นเป็นผู้นำได้เลยนะเพราะว่าคิดว่าจะจำไปไม่ได้หรอกหลวงพ่อเดี๋ยวหนูจะลองดูนะเขาก็ องค์ใดพระสัมพุทธนะคะพี่น้องนะสุวิสิตนี่คือเป็นคำคาถาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือนะเป็นเด็กเนี่ยเขาจะท่องจำจนมัธยมก็ยังให้ท่องจนได้สวดนี้ถ้าเราเคยสวดนะมันง่ายด้วยใช่ไหมคะมันจำได้เวลาไหว้ครูเขาก็ ทุกคนก็ได้นะคะพี่น้องพูดถึงผลสุดท้ายไอ้อันไหนที่เราไม่เคยท่องเนี่ยมันยากค่ะพี่น้องเที่ยวหน้าหลวงพ่อก็ยังพูดอยู่เลยว่าจะเคร่งครัดมากกว่าเก่าให้ตื่นตี 3โอ้โหแค่นี้ตี 4ก็เหนื่อยพอแล้วนะบอกหลวงพ่ออย่าทำแบบนี้เลยไปโทรศัพท์ให้ถอดเสื้อเอ้ยไม่ใช่ถอดเสื้อถอดเกตติ้งถอดไอ้ แหวนนาฬิกาหรูใครมายึดหมดทองเทิงยึดหมดหลวงพ่อบอกนะคะแม่ชีไม่มีสตินะคะ ไม่มีสมาธินะคะบอกว่ามาห้ามแต่งหน้าห้ามสวยห้ามอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถึงบอกไงหลวงพ่อท่านก็เคร่งครัดกว่าเก่าป้าก็เลยแนะนำหลวงพ่อว่าอีกหน่อยนะเราจะจัดทัศนาจรป้าก็แนะนำหลวงพ่อนะคะว่าทัศนาจรเราจะเหมารถทัวร์นะคะแล้วก็ไปเที่ยวประเทศที่ใกล้เคียงใช่ไหมคะเราก็ไปดูว่าประเทศนี้มันมีอะไรนะคะเป็นจุดที่สำคัญนะคะก็เราก็เผยแพร่พุทธศาสนาไทยพุทธเราไปด้วยนะคะชุดเหลืองชุด ขาวอะไรเงี้ยนะคะก็ไปกันสัก 20-30 คนนะคะเต็มรถ ในอนาคตข้างหน้าเพราะว่าตอนนี้มีหลวงพี่มาจากเมืองไทยมาประจำที่วัดช่วยหลวงพ่อแล้วนะคะเราก็ค่อยว่ากันไปนะคะพี่น้องก็เป็นโครงการในอนาคตนะคะก็บอกอยู่แล้วหลวงพ่อหลวงพ่อก็ก็ไม่แน่นะอะไรเงี้ยเพราะว่าท่านก็ต้องการที่จะให้แม่ชีเนี่ยมาบวชมาฝึกให้เก่งๆก่อนนะคะแล้วเราออกไปข้างนอกนะคะพี่น้องเราก็คิดว่าท่านจะให้ปฏิบัติเคร่งครัดมากกว่าเก่านะคะหลวงพ่อท่านใจดีนะคะท่านก็ให้พระนะคะเลี่ยมทองหลวงปู่ทวดเมื่อวานที่ใส่อยู่เมื่อวานนี้นะคะก็เลยให้ลุงไม้นะคะเพราะว่าป้ามีนี้แล้วนะคะป้าก็เลยให้ลุงไม้ลุงไม้ดีใจมากนะคะลุงไม้อู้ยิ้มดีใจอู้สาธุสาธุนะคะเพราะว่าอะไรที่มอบให้ลุงไม้เนี่ยนะคะป้าก็รักแกนะอยากให้พระคุ้มครองแต่ป้าชอบมากนะหลวงปู่ทวดนะเพราะว่าป้าก็มีองค์ใหญ่ป้าก็ให้ลูกสาวคนโตไปนะคะองค์ใหญ่เลยนะคะที่บูชาอันนี้ก็เลยให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองลุงไม้เพราะลุงไม้ก็ขับรถนะแกก็ใส่ตลอดนะโอ้ยลุงไม้นี่แกเป็นคนที่เปลี่ยนตัวเองได้ดีมากยอมรับเลยว่าโอ้แกแบบป้าสามารถทำให้แกแบบอ่อนลงไปแกก็ให้เงินนะไปทำบุญแกเติมน้ำมันให้เต็มถังเลยบอกเนี่ยเอาเงินไปทำบุญแกก็ให้นะคะขอเท่าไหร่แกก็ให้เท่านั้นแกก็ไปเมื่อก่อนสลึงเดียวแกก็ไม่โยนให้แกบอกว่าไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวนี้โอ้โหแบบชื่นชมมากป้ายิ่งรักแกมากขึ้นนะยิ่งเป็นห่วงแก ไม่อยู่ 3 วันนี่โอ้โหแบบเป็นห่วงแกมากเลยแกจะกินข้าวไงแกก็ไปซื้อมาแกก็เป็นคนกินง่ายนะลุงไม้กินง่ายแกจะกินอะไรปั๊บเพราะว่าแกไม่กินอาหารไทยป้าทอดไข่เจียวไว้ให้นะไข่เจียวหมูสับเอาไว้ให้กลับมาก็ยังเหมือนเดิมป้าก็เลยต้องกลับมากินใช่ไหมพี่น้อง อันนี้มันจะ 3 ทุ่มแล้วค่ะมืดนิดนึงนะคะเนาะเห็นหน้าอยู่นะคะ สว่างนิดนึง ป้าก็เหนื่อยไหมเนี่ยป้าจะไลฟ์สดป้าคงไม่ไหวป้าเลยเอาอัดเป็นคลิปให้ทักทายกันนิดนึงยังไงถ้าพรุ่งนี้ดีขึ้นป้าก็จะไลฟ์สดนะคะพี่น้องก็ให้เป็นกำลังใจนะคะเดี๋ยวป้าจะได้ทำการบ้านเยอะๆแล้วค่อย มาฟาดกันนะคะพี่น้องก็ขอทุกคนมีความสุขค่ะพี่น้องนะคะสวัสดีทุกคนนะคะเอาบุญมาฝากด้วยค่ะเด้อ FC ทุกคนนะคะป้าก็อธิษฐานจิตให้ FC ทุกคนเนี่ยมีความสุขให้สุขภาพแข็งแรงนะคะเด้อนะคะขอทุกคนก็นะคะเรื่องสติกเกอร์โยนมาให้ป้าก็กรวดน้ำให้ค่ะป้ากรวดน้ำนะคะให้ FC ที่ร่วมทำบุญมานะคะได้บุญกุศลเดี๋ยวป้าสั่งเลขาไว้แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเจ๊หยาดแกไปหาพระเมื่อไหร่นะคะ เลขาก็จะโอนให้นะคะเพราะว่าป้าสั่งเลขาไว้แล้วว่านะถ้าโอนไปป้าก็จะโอนให้เลขานะคะอีกทอดหนึ่งนะคะเพราะว่าป้าไม่ใช้ชื่อป้านะคะ เลขาจัดการให้หมดนะคะป้าก็เลยโอเคไม่มีปัญหานะคะในเรื่องแบบนี้เราตู้ ATM อยู่หน้าบ้านนะคะจอดอยู่หน้าวัดให้สำหรับเจ๊หยาดอย่างเต็มที่ค่าน้ำมันค่านู่นค่านี่นะคะเราก็นะคะเตรียมพร้อมเพราะอย่างน้อยสายสะพานบุญFC ดีๆนะคะใจบุญหลายคนที่เขาหนุนหลัง เจ๊หยาดเนี่ยนะคะป้าก็ดีใจด้วยนะคะอนุโมทนาสาธุด้วยที่ช่วยพระนะคะไม่ได้ว่าช่วยเจ๊หยาดนะคะเขาว่าเขาช่วยพระแต่อย่างน้อยเจ๊หยาดก็เป็นคนดีคนหนึ่งที่สำหรับแกที่ ช่วยพระนะคะเดินเรื่องถ้าเกิดไปจ้างทนายก็หมดเยอะใช่ไหมคะก็ถือว่าเราก็ช่วยกันทั้งสองคนนั่นแหละค่ะเพราะว่าเจ๊หยาดเขาก็ปกป้องพระใช่ไหมคะพี่น้องนะคะก็คนดีๆนะคะเราก็มีคนดีอยู่ใกล้เห็นไหมผลสุดท้ายเจ๊หยาดแกเป็นคนที่มีความสุขแม้ว่าคนเรา วันที่แกบอกไปสแตมป์มือไปนู่นไปนี่ไปบันทึกอะไรก็เหมือนกันล่ะค่ะมันก็ต้องแจ้งกันไปแจ้งกันมาเดี๋ยวมึงเป็นจำเลยเดี๋ยวกูเป็นโจทก์เดี๋ยวกูเป็นโจทก์เดี๋ยวเป็นจำเลยมันก็เหมือนกันค่ะอย่าไปซ้ำเติมกันนะเนี่ยไอ้คนไหนมันกัดเขาไปนะให้เขาจัดคืนค่ะพี่น้องก็แล้วแต่เขานะคะป้าไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องคดีเขานะคะก็ขอให้ทุกคนต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะคะเด้อก็ให้กำลังใจนะคะกับเจ๊หยาดด้วยนะคะกับเจ๊ตองเนาะและทีมงานหลายๆคนด้วยค่ะพี่น้องนะ FC สายสะพานบุญด้วยค่ะเด้อขอบคุณมากมายค่ะนะคะเจอกันใหม่นะคะเจอกันพรุ่งนี้ด้วยค่ะเด้อ